สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่มาเอามาหาขอพันธุ์กล้วยได้อพี่น้อง เดี๋ยวไปปลูกอยู่หน้าทุ่งอืม พันธุ์อย่างก็อันนี้ เดี๋ยวบอกได้ว่าหอมว้า
กล้วยบ่มีเลยขึ้นหอดมันเนาะ
เอา
เอาไปซื้อมาไหม
แม่นเราอยู่นี่
<laughs>
เจ้าของมันเป็นผู้ขาย
ขายอยู่มันถ้ามันได้ลูกเขาบ่ขายเด้มันได้ลูกนะ อันนี้ชมเบิดเงินหลายล่ะ
บ่ได้ซ้ำ
เอาอยู่นอก
<laughs> กกนี่บ่ได้ซ้ำ ขุดบาทเดียวเศร้าขุดซ้ำ
มันเตรียมร้อนวะ เตรียมมันบ้องมันแตก
ขุดเด้อ มาเอาพันธุ์ไก่ได้พี่น้องพี่ มาเอาอยู่เพ่ตำบลแพะพี่ได้อ เอ้าบ่ได้ฮะบัดนี้เด้อค่ะ
ตัวนี้ก็ยังย่านมันหนักอยู่
รถจอดไกลโพดเห็นเนาะ
อืมมุ่นเข้ามาเลย
เอ้าก็สิเป็นหยังมันบ่ขึ้นจากกับเมื่อเอารถไถมันลากตัว ไปพาชมสวนหลายอย่างนอกกล้วยนอก อย่างคือ ชมสวน <laughs> ชมสวนคือรักสวนว่า เอ๊ะบักเพชร มา บักเพชรแท้ บ่แม่นบักเพชรเดียวกัน กินก๋วยเตี๋ยวนะบักเพชรอันนี้
เป็นที่ยกกว่านี้ มาเก็บ ใส่กล่อง
กระดก พี่น้อง พี่น้อง เป็นแต่ เก็บนี่ แนว
เดี๋ยวเอาแนว
เอาเด้อสะ เก็บก่อน จกหัก นี่ ได้ยินเสียงจกหัก ขุดหน่อกล้วยจนจกหักพี่น้องโพะซะ
ถุงยางคือผมมาเก็บบักเขือ
ใส่กล้องเนาะ บ่เฮือนเฮ็ด เนาะดกดกบักเพชรก็ได้ขาวจนพูน เอาให้จะได้
ที่หวานปุ๋ยด้วยกัน กำ
เอาขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอตัวเก็บบักด้วยค่ะก็